ผมไม่ได้คิดไม่ได้คิดถึงเพราะว่าผมว่าผมทำดนตรีจนกลายเป็นมาพอมันเป็นอาชีพมากๆหลายๆปีแล้วมันความสุขที่ได้ตอนเป็นวัยรุ่นตอนแรกมันไม่ได้มีมันกลายเป็นธุรกิจเหมือนกันแหละแค่ธุรกิจเพลงแล้วมันเป็นการเป็นงานแล้วมันก็เลยไม่ได้คิดถึงงานนั้นเท่าไหร่นีม่มีงานมาตั้งใจอย,อ,อยู่ถาวรเลยเหรอครับอยู่หรอยุทธวันนี้สิบกาปีแล้วนะ่าจะถาวรแล้วล่ะนะครับแก่แล้วครับแ ชอบกินมากกว่าร้องเพลงนะาองจริงนะเพราะว่าทํามาหากินเพื่อกินนะครับเพราะในที่ทำทำคือสิ่งที่กินเลยก็ยังรักอยู่<ช>นะครับไม,ไ,มไม่ไม่ผมห้าสิบแล้วนะครับพี่โตห้าสิบผมห้าสิบแล้ว,ลวคงไม่คิดถึงไปโลวอยู่วนนีทีแล้วมันไม่ไหวแล้วนะครับผมห้าสิบแล้วผมคิดว่ามันมีวัยของแต่ละคนนักร้องควรจะเป็นวัยรุ่นหน่อยหนึ่งใช่ป่ะผมห้าสิบแล้ว,วก็ทํางานทําอะไรไปอยู่กับลูกลูกสี่แล้วก็ก็มีความสุขกับตรงนี้ดีครับแต่แทนพี่เขาคิดถึงเรามากเลยนะพี่โตกินเนื้อแท้ดิครับ คายเขารู้ดีก็ไม่ควรจะโทรมาไม่กล้าโทรมาเลยเขารู้ที่สายผมดีเพราะผมไม่ได้ออกไปเพราะว่าคือมันมันไม่ไม่อยากทําแล้วอ่ะถ้าผมอยากทําอยู่ก็ยังทําได้อีกค่ายก็พร้อมในสนับสนุนตั้งแต่แรกนะเขาไม่ได้บอกให้เลิกทำเหรอเขาไม่ได้คือ อย่างพี่เล็กก็อยู่ข้างบ้านผมอ่ะนันกอยู่บ้านเดียวกันใช่ก็ไม่มีปัญหาครับผมผมผมไม่อยากทำแค่นั้นเองคืออยู่ๆก็ตัวเองหมดแพชชั่นในการที่จะเป็นนักร้องเป็นด้ดนตรีไปเลยหลัี่สุเวลาทำอะไรซ้ำๆผมไม่ค่อยชอบผมทำซ้ำมาหลายปีนะครับแล้วก็รู้ Proces แล้วไม่ตื่นเต้นงานอาหารก็ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นแต่มันมีอีกอาจจะเป็นอาจจะเป็นคำโตๆหรืออะไรก็แต่แล้วก็มีอีกหลายอย่างที่ผมอยากทำนะคนเรามันต้องกินเมนูหลายจานกินจานเดียวเบื่อ แต่แตพี่มันก็มีหลายแบบเหมือนกันนะพี่โดผมชอบแบบเดียวไง <c oughs> ผมชอบแบบเดียวว่าจบแล้ว <c oughs> จริงๆริงางงไปเราไปงานตามงานหรือไปเดินตามมันไปขับมาทักทายมัอย่างนี้น่นี่มีไปออสเตรเลียย,ยังมีแฟนขับผมเลยเ,ออเดี๋ยวมีคลิปให้ดูมันก็มีนะคนรุ่นผม,มนก็มีนะรุ่นเดียกันมั้งครับก <c oughs> ็รุ่นเด็กก็มีบางทีผมก็งงว่าอายุ 1ิบมาทักผมก็งงว่ามึงรู้จักผมได้ไงวะมาจากพ่อแล้วอะไรเงี้ยก็ก็แปลกยเหมือนกันเพราะว่าไม่รู้เขารู้จักผมได้ไงก็การที่คนรักแล้วคิดถึงมันก็รู้สึกดีแต่ไม่ได้แปลว่าผมอยากจะไปกลับไปร้องเพลงก็รู้สึกดีกันไปในเด็กสมัยนี้อาจจะรู้จักผมในคำโตโตด้วยซ้ำเพราะว่าผมมีลูกมีคอนเทนต์มีเด็กเขาก็อยากจะเขาก็ชอบดูก็ก็เฮ้ย ที่คนนี่คำโตโตก็อีกอีก,อก,อกบทบริบทอยางลูกมีเวลมาทำเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแววมีทุกคนแต่ผมไม่ใช่เป็นอทำไมอภิโทษเลยทำไมเป็นก้ไม่ได้เพราะว่าผมไม่อยากให้ไปทางนั้นผมรู้ผมรู้ลึกว่าตรงนั้นมีอะไรที่อาจจะทําให้เขาผิดไปจากความถูกต้องมันมีสิ่งเยื่อยุในสังคมที่ทําให้คนเนี่ยมันอาจจะ ไม่เปียกเท้าควานถึงใครนะแต่ว่าไม่ได้เหมาะกับวิธีการที่ผมเลี้ยงลูกผมมีกระบวนการเลี้ยงเลี้ยงลูกของผมอยู่แล้วก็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 ผมไม่ได้ไม่ได้บังคับให้ลูกเป็นอะไรนะแต่ว่าบันเทิงจ๋าเนี่ยอาจจะไม่ไม่เหมาะสมในเรื่องของการร้องเพลงของเขาเบินความชอบมีอะไรแบบนี้ให้เราเห็นบ้างไหมครับไม่มีเพราะที่บ้านผมไม่ได้ฟังเพลงเลยคือเขาไม่รู้ว่าผมเป็นนักร้องใช่เขาไม่รู้เลยรู้หลังๆเนี่ยเพื่อนเขาที่โรงเรียนเขาเรียกว่า พ่อซิลิฟูเขาก็ทําไมเขาด่าพ่อเพราะลูกผมพูดพขาพูดภาษาอังกฤษนี่มไมเขาคนชอบด่าพ่อว่าเป็นไอ้โง่ซิลิฟูผมว่าไม่ใช่ลูกไม่รู้ต้องเงียบนะลูกอยู่เฉยๆว่าไม่เป็นไรหรอกลูกเราไม่ได้ไปรู้ทวาอนี่แหรอให้รู้หลังๆเขารู้แล้วล่ะหลังๆเขาก็รู้พอเขาพูดนะแล้วก็อื เขาก็รู้ว่ามันไม่ได้ตามหลักการศาสนานะครับไม่ได้แล้วเขาก็รู้ดีเพราะเขาเรียนโรงเรียนกึ่งศาสนาอยู่แล้วเขาก็รู้ดีแล้วก็แล้วก็เลยก็เลยไม่มีต้องอธิบายเยอะนะครับแล้วเขาบอกําัยพ่อทำแล้วเมื่อก่อนเนี้ยพ่อทําบาปเงินได้ไงก็อธิบายว่าพ่อไม่รู้มาก่อนนี้งี้งี้งี้เงี้งี้งี้ถ้ามีแอบฟังเพลงหรอไม่มีคม่ไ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 ม่มีฟังไม่มีฟังไม่มีฟังเพลงแต่เขาเสียงเพราะเพราะเขาอ่านคุราน เขาผมก็ไปอ่านกุราแล้วกุราต้องอ่านที่เพาะเขาจะมีผมจะให้อ่านทุกวันทุกเย็นแล้วก็จะรู้ว่าเสียงเขาดีผมต้องบอกว่าถ้าจะให้เป็นมันเป็นได้หมดเพราะมันเสียงมันเพาะทุกคนแล้วก็แล้วก็แต่ว่าเขามาอีกทางนึงนะครับแล้วเพาการทุกโมงมันให้ลูกไปอ่านอ่านไม่ให้ไม่ให้เข้ามาเกลียดกามาการเงิไม่ได้นะครับขออย่างหนึ่งแต่ตอนนี้เพราะผมดู คือทุกคนบ่นว่าการเลี้ยงลูกในเวลาลูกเป็นวัยรุ่นมันมีปัญหาเยอะไปหมดเลยในสังคมเนีเพราะว่าเราถูกเอ็กซ์โพสหลายอย่างที่ทําให้มีเสียงยุยุที่ทําให้คนเนี่ยตัดสินใจที่จะอาจจะผิดทางได้แล้วมันจะมีปัญหาที่หลังฉะนั้นหน้าที่ของพ่อแม่คือทำยังไงให้แชนแอลไปในทางที่ดูที่สุดจนเขาอยู่ในวัยที่เขาจะบินไปไปด้เนี่ย mm. เพราะว่าจะงานผมจะง่ายขึ้นถ้าเกิดให้เขาไม่ต้องไปชิมสิ่งเหบุ่้ยสิ่งเหล่านี้นะครับเขาไม่ต้องไปชิมสิ่งเหล่านี้ mm. ก็หน้าที่ผมก็ถึงประมาณเขา12 13ก็ ร่าตกาเขาหลังจากนั้นขอบคุณมากครับขอบคุณครับ